พุทธสถานวิหารถ้ำอชันตา เป็นมรดกโลกเป็น World Heritage ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 ซึ่งถือว่าเป็น พุทธสถานหรือว่า เป็นมรดกโลกแห่งแรกในประเทศอินเดีย ซึ่งความมหัศจรรย์ความยิ่งใหญ่ของถ้ำอชันตานั้นเป็นที่ขนานนามเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ซึ่งถือได้ว่าบรรพบุรุษของ ชาวพุทธของเรานั้นได้รังสรรค์ได้สร้างสรรค์สิ่งที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกขึ้นมา เพื่อเป็น วัดถ้ำหรือเพื่อเป็นสถานที่พุทธสถานอันยิ่งใหญ่ในการประกาศศาสนาในแผ่นดินพุทธภูมิแห่งนี้ ซึ่งถือได้ว่าถ้ำอชันตานั้นก็ได้เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 350 ในยุคของพุทธศาสนาแบบเถรวาทหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วอย่างน้อย 300 ถึง 400 ปี ในช่วงยุคแรกก็มีการสร้างจำนวน 6 ถ้ำนะซึ่งราวๆพ.ศ. 350 ไปจนถึงพ.ศ. 550 ซึ่งในยุคนี้เองก็ได้รับการอุปถัมภ์จากราชวงศ์สาตวาหนะ ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่ปกครองอยู่ในเขตดินแดนที่ราบสูงเดกกันแห่งนี้ และหลังจากนั้นถัดไปอีกประมาณ 400 ปี พระพุทธศาสนาแบบมหายานก็ได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมานะครับในช่วงพ.ศ. 1000 ถึง 1200 ปี ก็มีการสร้างถ้ำอชันตาขึ้นอีกจากถ้ำเถรวาทที่สร้างไปแล้ว 6 ถ้ำก็มีการสร้างเพิ่มอีก 24 ถ้ำในยุคของ ราชวงศ์วกาตกะ ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่นับถือพระพุทธศาสนาใน ที่ราบสูงเดกกันหรือรัฐ Maharashtra หรือทางฝั่งตะวันตก แล้วก็อินเดียใต้ทางโซนนี้ ท่านก็ได้อุปถัมภ์ในการขุดเจาะถ้ำอชันตาอีก 24 ถ้ำในราชวงศ์วกาตกะ ก็ทำให้ถ้ำอชันตาเนี่ยมีทั้งหมด รวมๆแล้ว 30 ถ้ำซึ่งก็ถือว่า เป็นความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนาที่ได้ ประดิษฐานพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่นไว้ในแผ่นดินพุทธภูมิ มานับพันปีนะครับ แล้วก็ ถือได้ว่าพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก ในแผ่นดินพุทธภูมิแห่งนี้ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่สมัย ราชวงศ์โมริยะของพระเจ้าอโศกมหาราช พระองค์ก็ได้ส่งพระสมณทูตมาที่รัฐมหาราชแห่งนี้ในสายที่ 5 ก็คือพระมหาธรรมรักขิตะ ตลอดจนมีพระอรหันต์อย่างเช่นพระ พราหมณ์ภวรีหรือว่า ศิษย์ของพราหมณ์ภวรีเป็นกลุ่มมานพ16 มีพระพาหิยะมีพระปุณณเถระมี พระอรหันต์จำนวนมากที่ ไปจากรัฐนี้เมืองนี้ซึ่งในครั้งพุทธกาลนะครับรัฐนี้ก็เป็นหนึ่งใน16แคว้นที่สำคัญในแผ่นดินอินเดียชื่อว่าแคว้นอัสสกะนั่นเอง